สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้จะมาเชิญชวนให้มาเป็นสมาชิกกันนะคะ สมาชิกของ Lukgade Payakorn มีให้เลือก 2 แบบ อย่างที่ 1 คือสมาชิกใจดี๊ดีสำหรับแบบนี้นะคะ ค่าสมาชิก 20 บาทต่อเดือนค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจที่ให้เกดทำคลิปดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือสมาชิกแบบสิทธิพิเศษ อันนี้จะมีค่าสมาชิก 65 บาทต่อเดือนนะคะ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้สำหรับการเป็นสมาชิกสิทธิพิเศษนี้ก็คือจะได้รับโอกาสในการดูคลิปล่วงหน้าก่อนใครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงประจำเดือน ดูดวงรายปี หรือว่าคลิปดูดวงแบบเกือบจะส่วนตัว ตรงนี้จะโพสต์ให้คุณดูก่อนเลยค่ะ ถ้าสนใจก็มาสมัครเป็นสมาชิกกันนะคะ ไว้พบกันในคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ